สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะในช่องน้องพูนทรัพย์ลักกี้ค่ะ เข้ามาดูกันแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องน้องด้วยนะคะ จะได้มีผู้ติดตามเยอะๆ วันนี้มาอัปเดต น้องพูนทรัพย์กันว่าทำอะไรกันมั่ง เผื่อ FC บางท่านคิดถึง ค่ายางวันนี้ ค่ายังคะ ค่าก่อนเร็ว ค่าก่อน ค่าสวยๆก่อนวันนี้
อ่ะ เสียงอ่ะเสียง
เสียงด้วยเสียง
เสียง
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 เสียงด้วย เสียงก่อน
ไม่เล่นละ
วันนี้คุณพ่อไม่อยู่นะคะ นางเลยไม่ได้ออกไปเดินเล่นทางไหนเลย
เอ้า
แต่หน้าตาก็สดชื่นแล้ว วันนี้อยู่แต่ในร่มก่อน นะคะสาวน้อย ดูตาบ้องแบ้วเลย เหมือนไม่กี่วันนี้บ้านเราจะมีงานเนาะ งานกฐินกัน เดี๋ยวน้องจะได้ออกงานอีกนะคะ เป็นงานกฐินบ้านศาลาเองเลยค่ะ จะได้ออกงานอีกแล้ว
เป็นของหมู่บ้านใช่ไหมแม่
จะได้เจอเพื่อนเยอะๆนะคะ
แม่อยากกินอีกแม่อยากกินอีก
กินอะไรแหม ดูตา
หมดแล้ว
ดูตา ดูตา
หมดแล้ว
ไม่มีแล้วลูก ไม่มีแล้ว
หมดแล้วสงสัยจะอร่อย
พี่กีตาร์ให้กินมันต้ม ผู้ติดตามท่านใดคิดถึงน้องก็อย่าลืม กดคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เลยไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน ดูหน้าตาหนัง เป็นไงมั่งแผลตรงนั้นหายยัง
หมดแล้ว
ถ้ามืดๆทำไมกล้องมันเหมือนจะมัวๆยื่นทำไมนี่สุดโซ่แล้วนั่น
อยากกินอีกอะ หมดแล้วอะ
ดู
หมดแล้ว
พอแล้วลูก ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวเราด้วยนะคะ ที่สูญเสียน้องสาวของคุณพ่อไป เป็นน้องในไส้นะ น้องจริงๆค่ะ ไปทำงานที่กรุงเทพก็นานไม่ค่อยได้อยู่บ้านกัน เสียแล้วนะคะ ด้วยโรคมะเร็ง กระดูก ต้องเสียใจด้วยค่ะ คุณพ่อเลยไม่อยู่ ไม่รู้จะมาทันงานกฐินไหม ต้องดูอีกที เดี๋ยววัน วันเผาคุณแม่ต้องไปด้วยนะคะ ต้องมีคนฝากคนให้ดูน้องก่อน น่าจะเป็นวันศุกร์เนี้ย ไม่รู้จะมาทันกฐินนะคะ ต้องมาทัน
ยืม
เป็นบุญกฐินบ้านเราต้องมาให้ทัน แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัว ครอบครัวคนตายด้วยค่ะ คนเราก็คือหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วย คุณแม่เองก็เคยเสียเหมือนกันนะพี่ตา
ใช่ครับ
ความสูญเสียแบบว่าไม่อยากจะพูดถึง หนูสูญเสียอะไร
สูญเสียน้องไปคนหนึ่งครับ น้องสาว
คุณแม่ได้สูญเสียน้องสาว ความรู้สึกตอนนั้นคือแบบ ไม่อยากให้มีแบบเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น ไม่คิดว่าจะเจอกับครอบครัวเราเอง เป็นลูกสาวคนสุดท้อง เพิ่งเสียไป ปี 2 ปีนะ 2 ปี
ใช่ 2 ปี
2 ปี แต่เขาเกิดมาด้วยโรค ก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นโรค เขาเป็นโรคอะไรนะ
โรคตับ
โรคตับ เหมือนกับเป็นโรคทางเดิน ตอนแรกแม่ก็ไม่คิดน่ะ ถ้าใครสนใจแบบว่ามีประสบการณ์เรื่องนี้ อยากรู้เรื่องแบบนี้ โทรติดต่อถามแม่ได้นะคะ เพราะแม่คือรักษาน้องนานจริงๆ การที่ว่าคนเราเจ็บป่วยที่อยู่โรงพยาบาลน่ะ เป็นอะไรที่แบบหดหู่ใจมาก ถือว่าคนที่ออกมาเดิน นอกภายนอกอย่างเงี้ย เดินห้าง เดินตลาด เดินอะไร เป็นคนที่แบบว่ามีบุญวาสนามากนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้เข้าไปที่อยู่โรงพยาบาลน่ะ จะรู้สึกเลยว่าหดหู่จริงๆ ครั้งหนึ่งเราเคยแบบว่าอยู่แบบสบาย อยากไปไหนก็ไป แต่เราต้องไปอยู่กับที่แบบมีแต่คนเป็นโรคมาอยู่ด้วยกันน่ะ คุณแม่เห็นแล้วแบบว่าไม่อยากให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของใครๆนะคะ แต่น้องเขาอาจจะเป็นอีกอย่างก็คือเหมือนกับเป็นบุญวาสนาของเขา เกิดมาได้เท่านั้น เราก็ต้องทำใจกันค่ะ แต่แม่ก็มีลูกสาวนะเนี่ย ลูกสาว น้องพูนทรัพย์
ลูกสาวอีกคน
กล้องเบลอละ
ลูกสาวอีกคน
ลูกสาว
จะเอาอะไรเนี่ยจะเอาอะไร
ลูกสาวอะไรนะ ลูกสาวบุญธรรม ใช่ไหมเนี่ย ปุ้มปุ้ยเรา น่าลูก
ไม่ดันจะเอาเลยเนี่ยสุดโซ่เลยเนี่ย
เห็นคนไงก็เลยแบบว่าเหงา คุณแม่เพิ่งมาหาเมื่อกี้เองนะทั้งวันวันนี้ ต่างคนต่างก็วุ่นอยู่กับเรื่อง ขาวดำงานขาวดำกับน้องเขานะคะ แสดงความเสียใจให้คุณพ่อด้วยที่สูญเสียน้องสาว ก็เหมือนคุณพ่อมีน้องสาวคนเดียวนะน้องสาวคนเดียว
ใช่
แต่ไม่ได้ตั้งศพไว้ที่นี่นะคะ ตั้งศพไว้ที่งานแฟนเขาที่ปราจีนค่ะ ต้องสูญเสียต้องเสียใจกับครอบครัวน้องของคุณพ่อด้วย ของน้องคุณพ่อ
ประมาณกี่วันนะแม่พ่อจะกลับ
สงสารแต่ลูกสาวเขา ความสูญเสียแม่เนาะจริงๆเนี่ย
ครับแม่
หนูก็อย่าดื้อนะลูก รอพ่อก่อน
เมื่อไหร่พ่อจะกลับมา
ก็ไม่แน่ใจว่ากี่วัน ว่าเขาจะเอาแบบว่าเผาวันไหน เดี๋ยวต้องโทรติดต่ออีกทีหนึ่งเพราะว่าป่านนี้คงไปถึงแล้วแหละ
ใช่
หนูสาวน้อยแม่เลยไม่ได้ออกเดิน แต่ไม่เป็นไรนะจ้าอยู่แต่ในร่มก่อนบรรยากาศวันนี้ก็อึมครึม เหมื
เหมือนฝนจะตก
อนฝนก็ไม่ฝนแต่เป็นเหมือนอากาศหน้าหนาวเข้ามาแล้วค่ะ
อืม
ลมจะแรงนิดนึง วันนี้อยู่ที่ร่มนะลูก ยังไงฝากให้กำลังใจช่องน้องพูนทรัพย์ด้วยนะคะ กดติดตามกันเรื่อยๆค่ะ ต้องขอบคุณทั้ง FC เก่าและก็ FC ใหม่นะคะที่เข้ามาดูช่องน้อง และหวังว่า อีก วันที่10นี้แหละค่ะประมาณนี้ จะได้ดูภาพบรรยากาศน้องได้ออกงานอีกทีนะคะ หนูจะได้เก่งจะได้ชำนาญดูตานะคะดูตา จะได้ชำนาญ จะได้เก่งๆมีงานอะไรก็ติดต่อให้น้องพูนทรัพย์ ไปได้นะคะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ มืดจักหน่อยหนึ่งบรรยากาศอึมครึม วันนี้มาถ่ายคลิปให้ผู้ติดตามได้ดูกันนะคะ มีท่านใดคิดถึงน้อง หนูจ๋า เราจะพาไปเล่นกับน้องไพวัน น้องไพวันจะอยู่ฝั่งนู้น
ทำไมคุณพ่อไม่อยู่
น้องไพวันรู้สึกว่าจะเอาสังกะสีออกแล้ว จะไม่ได้ยินเสียงพงพางพงพางแล้วเวลาหิวใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวให้คุณพ่อมาก่อนเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปเดินเล่น เดินลัดเลาะป่าเข้าไปอยู่ในป่าอีก
อืม
สาวน้อย อยู่คนตรงนี้ไปก่อนนะลูก เดี๋ยวอีกประมาณทุ่มกว่าเดี๋ยวแม่จะมาโยนหญ้าอีกนะลูก วันนี้รับหน้าที่เต็มๆค่ะ ต้องดูแลน้อง
นี่แม่เหนื่อยไหมอ่ะ
พรุ่งนี้สับปะรดมาแม่ต้องไปเอาสับปะรดนะเนี่ย พ่อไม่อยู่ หน้าที่ทุกอย่างต้องเป็นหน้าที่แทนพ่อนะคะ ยังไงฝากติดตามให้กำลังใจครอบครัวเราเยอะๆนะคะ อีกไม่นานจะมีงานบุญกฐินอีก จะเก็บบรรยากาศงานมาให้ผู้ติดตามได้ดูกันนะคะ ฝากกดติดตามกันเรื่อยๆค่ะ เข้ามาแล้วก็แชร์กันเยอะๆนะคะ น้องพูนทรัพย์จะได้มียอดซับเยอะๆ สำหรับวันนี้คุณแม่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะคะ ลาไปกับบรรยากาศน้องพูนทรัพย์ก่อน ค่ะก่อนเร็วลูก ค่ะก่อน แม้ได้กินไม่สวัสดีท่านผู้ติดตามเลย
อยู่แล้ว
<laughs> อยู่แล้ว จอมกินเรา ค่ะ สวัสดีนะคะ